สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณครู นะคะ แล้วก็ผู้ปกครองนะคะ ครูกุ้งมีเรื่องรบกวนดังนี้นะคะ ค่ะ เนื่องด้วยว่าตอนนี้โรงเรียนเราจะทำ โรงเรียนส่งเสริมคุณภาพระดับเพชรนะคะ พอดีแฟ้มที่6อะค่ะ เป็นการทดสอบสมรรถภาพร่างกายเด็ก ซึ่งจะต้องมีรูปภาพเพิ่มเติม เกี่ยวกับการติดตามผลเด็กที่ทดสอบร่างกาย ไม่ผ่านนะคะ เด็กที่ทดสอบร่างกายไม่ผ่าน เราจะติดตามผลโดยการทดสอบร่างกายเด็ก ทุกๆ2สัปดาห์นะคะ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ คุณครูไม่สามารถจะทดสอบร่างกายเด็กได้นะคะ เพราะฉะนั้นจึงต้องขอความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองอะค่ะ ให้อัดคลิปการทดสอบร่างกายเด็กนะคะ ที่บ้านนะคะ ทดสอบร่างกายเด็ก ให้คุณครูหน่อยโดยการอัดคลิปนะคะ ทดสอบร่างกายมันมีอยู่3ท่าด้วยกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูกุ้งจะอธิบายให้ฟังว่าทั้ง3ท่านั้นมีท่าอะไรบ้างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ท่าที่1นะคะ เป็นท่ายืนยกเข่าขึ้นลง3นาที นะคะ ยืนยกเข่าขึ้นลง3นาทีนะคะ มาดูวิธีการปฏิบัตินะคะ วันนี้นะคะก็จะมีลูกคุณครูนะคะ ลูกคุณครูโรงเรียนเราก็มีน้องภูวิทย์ นะคะ หลานพี่เก๋นะคะ น้องสิงโต แล้วก็ลูกพี่หนิงนะคะ น้องก้องนะคะ แล้วก็ลูกท่านผู้ปกครองน้องภูริกับภูรินด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะว่ามีท่าอะไรบ้างนะท่าที่1นะคะ ท่าที่1ก็คือยืนยกเข่าขึ้นลง3นาทีใช่ไหมคะ วิธีการปฏิบัติมีดังนี้นะคะ วิธีการปฏิบัติ ให้ผู้รับการทดสอบเตรียมพร้อมก็คือยืนในท่ายืนตรงนะคะ เท้าสองข้างห่างกัน นะคะ 2เอามือจับไว้ที่เอวด้วยนะ ข้อ2กำหนดความสูงสำหรับการยกเข่า นะคะ แต่ละคนโดยกำหนดให้ผู้รับการทดสอบยกเข่าขึ้นสูง ให้ต้นขาขนานกับระดับพื้น เข่างอทำมุมกับสะโพก 90 องศา ให้ใช้ยางหรือเชือกขึงไว้นะคะ ขึงไว้นะคะ เพื่อเป็นจุดอ้างอิงระดับความสูงสำหรับการยกเข่าในแต่ละครั้งค่ะ เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณนะคะ อาจจะบอกว่าเริ่มก็ได้นะคะ ให้ผู้รับการทดสอบยกเข่าขึ้นสูงจนแตะกับยางที่ขึงไว้ ต้นขาขนานกับระดับพื้นกึ่งกลางต้นขาสัมผัสกับแนวยาง หรือเส้นเชือกนะคะ สลับกันไปอย่างนี้นะคะ ยกขาอีกข้างหนึ่งปฏิบัติเช่นเดียวกันนับเป็น1ครั้ง ให้ยกเข่าขึ้นลงสลับขวาซ้ายนะคะ อยู่กับที่ห้ามวิ่ง ปฏิบัติต่อเนื่องกันไปจนครบ 3 นาที 3 นาทีนะคะ โดยให้ผู้รับการทดสอบพยายามยกให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันเลยนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ
อืม
นี้3 นาทีนะครับเป็นการทดสอบ นะครับ ความไหลเวียนของโลหิตของเราความทนทานนี่แหละ เก็บอยู่ตัว
ค่ะนี้จะเป็นที่ทดสอบ ครั้งที่แล้วนะคะ ที่คุณครูอาครู ท็อป ทดสอบนะคะ
นั่งรอได้ลูก
อันนี้ก็จะเป็น น้องครูวิทย์นะคะ เป็นตัวอย่างให้เพื่อนดูนะคะ ทดสอบยังไง ให้ได้มากที่สุด ยกเข่าขึ้นลงให้ได้มากที่สุดนะคะ
จะเร็วๆเลยก็ได้ครับไม่ว่า
พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ
อันนี้นะคะท่าที่1นะคะ อัดคลิปให้ครูกุ้งหน่อยนะคะ ต่อไป มาดู
อืม
ท่าที่2บ้าง ท่าที่2นี่ต้องอัดคลิปนะคะ ลุกนั่ง60วินาที นะคะ ลุกนั่ง60วินาที วัตถุประสงค์ก็คือทดสอบความแข็งแรง ความอดทนของกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ ในจากภาพจะสังเกตได้ว่าจะมีคนจับขาไว้นะคะ จะมีคุณครูจับขาไว้นะคะ ท่านี้อาจจะให้คุณพ่อจับขาให้ก็ได้เนาะ แล้วคุณแม่อัดก็ได้นะคะ ลองไปดูเลย วิธีการปฏิบัติ เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวถ้าเกิดใครไม่เข้าใจนะคะให้ หยุดตรงนี้ไว้แล้วก็อ่านก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอเลยดีกว่านะคะ แบบนี้นะคะ
แค่พอ พอ โอเค ถ้าเราขึ้นปุ๊บ
อืม
ให้ขึ้นได้มากที่สุด อันนี้น้องสิงโตเนาะสิงโตใช่ไหมคะ น้องสิงโตหลานครูเก๋นะคะหลานพี่เก๋นะคะ <laughs> ค่ะท่านี้นะคะท่าที่สองลุกนั่ง60 วินาทีให้ได้มากที่สุดเหมือนกันนะคะ อันนี้ท่าที่สองนะคะ ต่อไปมาดูท่าที่สามค่ะท่าที่สามเป็นท่านั่งงอตัวไปข้างหน้า นั่งงอตัวไปข้างหน้าถ้าเกิดเป็นเด็กอ้วนๆหน่อยมีพุงหน่อยก็จะงอตัวได้ไม่เยอะใช่ไหมคะ อาจจะมีท่าที่ทดสอบดังนี้นะคะ วิธีการปฏิบัติก็คือให้ผู้รับการทดสอบ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อแขนและขานะคะให้ถอดรองเท้าด้วยนะคะ ผู้รับการทดสอบนั่งตัวตรงเหยียดขาตรงไปข้างหน้าให้เข่าตรึง ฝ่าเท้าทั้งสองข้างตั้งขึ้นในแนวตรงและให้ฝ่าเท้าวางราบชิดติดกับผนังกล่องวัด ความอ่อนตัว เมื่อได้ยินสัญญาณเริ่ม ให้ผู้รับการทดสอบยกแขนทั้งสองข้างขึ้นในท่า ข้อศอกเหยียดตรงและคว่ำมือให้ฝ่ามือทั้งสองข้างวางคว่ำ ซ้อนทับกันพอดีแล้วยื่นแขนตรงไปข้างหน้า แล้วให้ผู้รับการทดสอบค่อยๆก้มลำตัวไปข้างหน้าพร้อมกับเหยียดแขนที่มือ คว่ำ ช้อนทับกันไปวางไว้บนกล่อง วัดความอ่อน ให้ได้มากที่สุด ให้ได้ไกลที่สุด จนไม่สามารถก้มลำตัวลงไปได้อีก ให้ก้มลำตัวค้างไว้3 วินาที แล้วกลับมาสู่ท่านั่งตัวตรง ทำการทดสอบจำนวน2 ครั้งต่อกัน ถ้าไม่มีกล่องล่ะลูก ถ้าไม่มีกล่องใช่ไหมคะ เราไม่มีกล่อง จะทำยังไงดีท่าที่3ทดสอบการงอตัวจะทดสอบยังไงถ้าไม่มีเครื่องมือ ไม่มีกล่องวัดใช่ไหมคะ ทำแบบนี้ค่ะ ไม่มีกล่องวัดความอ่อนตัวก็แบบนี้เลยนั่งแล้วเหยียดขา แบบนี้ก้มให้ได้มากที่สุด ประมาณ 6-10 วินาทีค่ะทำซ้ำ2 ครั้ง ครั้งละ 6-10 วินาทีค่ะ หรือ แบบนี้ค่ะ ยืนตัวตรงก้มลงแบบนี้เลย ก้มประมาณ 6-10 วินาทีทำ2 ครั้งนะคะ พอได้มากพอทำไปได้มากกว่า6พอทำไปจะได้มากกว่า10 วินาทีใช่ไหมคะ สามารถเพิ่มได้ค่ะ เป็นก้มประมาณ 10-15 วินาทีนะคะ ผู้ปกครองอาจจะอัดคลิป 6 ถึง 10 วินาทีให้ครูกุ้งก็ได้นะคะแบบนี้หรือจะ ถึง 15 วินาทีก็ได้ นะคะอยู่ที่ตัวเด็กด้วยนะคะ ยังไงครูกุ้งก็ขอรบกวนนะคะ น้องภูริ น้องภูริน น้องภูวิทย์ ลูกพี่แขกนะคะ น้องสิงโตหลานพี่เก๋นะคะ น้องก้องนะคะ ลูกพี่หนิงนะคะครูกุ้งขอรบกวนหน่อยนะคะอัดคลิปให้ครูกุ้งหน่อยนะคะ ครูกุ้งขอบพระคุณมากๆนะคะ ครั้งที่แล้วก็รบกวนนะคะครั้งนี้ครูกุ้งก็ขอรบกวนอีกสักครั้งนะคะอัดคลิปส่งในไลน์ส่วนตัวคุณครูได้ ครูกุ้งได้เลยนะคะ งั้นก็วันนี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ